เรื่องใหญ่ก็คือเหตุไฟไหม้ใหญ่ที่เกิดขึ้นนะคะที่โรงแรม
ครับ
Grand Diamond City and Casino
ครับ
อยู่ฝั่งปอยเปตของประเทศกัมพูชา เป็นเพลิงไหม้ใหญ่จริงๆค่ะคุณผู้ชมไหม้ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา
ประมาณสัก5 ทุ่ม
แล้วตอนนี้มันเริ่มลามไปอาคารอื่นๆแล้ว
ครับ
สิ่งที่ต้องห่วงมากก็คือนักท่องเที่ยวพนักงาน หรือว่านักพนันพูดง่ายๆคนไทยอยู่ในนั้นเยอะด้วยนะคะเดี๋ยวเราติดตามกันค่ะ
เออ
ไฟไหม้ครับไฟไหม้แกนครับตอนนี้ไฟไหม้แกนแรงมากเลยครับ
คุณผู้ชมคะสื่อต่างประเทศเนี่ยรายงานโดยใช้คำว่า
โอ้โห ครับ
uncontrol
เออ
แปลว่าสถานการณ์แทบจะควบคุมไม่ได้
ซึ่งตอนนี้ผ่านไป12 ชั่วโมงก็ยังคุมเพลิงไม่ได้อยู่นะฮะ
ที่เราเห็นเมื่อครู่นี้ล่ะค่ะบีบหัวใจจริงๆมีคนกระโดดหนีไฟลงมาจากตัวอาคารนั่นคือ
ครับ
ช่วงเวลาที่เพลิงไหม้มันลุกลามอย่างรุนแรงอย่างที่เราเห็นในขณะนี้นะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่คาสิโนแกรนด์ไดมอนด์ฝั่งปอยเปตของกัมพูชาแรงเพลิงทำให้อาคารสูงประมาณ10ชั้นมีควันพวยพุ่งออกมาตลอดเวลาค่ะ
ครับ ครับ
พนักงานนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะคนไทยอย่างที่บอกคนไทยเยอะ
มีทั้งพนักงานซึ่งเป็นคนไทยแล้วก็นักท่องเที่ยวคือพูดง่ายๆข้ามไปเล่นบ่อนฝั่งนู้น
หลายคน
กลางคืน 5 ทุ่มเนี่ยบางคนลงมาเล่นแล้วบางคนยังนอนอยู่ที่ห้องอยู่เลยฮะ
เนี่ยค่ะจำนวนหลายคนเลยยังคงติดอยู่ในอาคารนะคะหลายคนก็พยายามเอาชีวิตรอดบางกลุ่มเนี่ยใช้วิธีวิ่งหนีขึ้นไปบนดาดฟ้าเพราะว่าอาคารแห่งนั้นมีดาดฟ้าแต่บางคนเนี่ยตัดสินใจอย่างที่เราเห็นกลายเป็นภาพบีบหัวใจ
ครับ ครับ
ก็คือตัดสินใจกระโดดออกมาทางหน้าต่างเพื่อที่จะหนีควันไฟอัน แล้วก็น่าจะทำให้เกิดการสำลักไฟเนี่ยค่ะบางส่วนไปนั่งอยู่บนขอบของดาดฟ้าด้านบนหวาดเสียวมากๆคือไม่รู้จะทำยังไงแล้วหนีขึ้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งไปสุดอยู่บนดาดฟ้า
นี่ฮะ รอการช่วยเหลืออยู่ซึ่งมีการประสานขอรถกระเช้าจากทางการไทยอบต.แถวนั้นส่งรถกระเช้าเข้าไปช่วย
เนี่ยค่ะ ได้ยินไหมคะหนูขอน้ำหน่อยหนูขอน้ำหน่อย
โอ้โห ใช่ แล้วควันเนี่ยยังคงพวยพุ่งไปหมดเลยฮะคุณผู้ชมฮะ
จุดเกิดเหตุเนี่ยอยู่ห่างจากชายแดนไทยกัมพูชาประมาณสัก200 เมตร
ครับ
อาคารแห่งนี้เป็นคาสิโนขนาดใหญ่ค่ะใหญ่ขนาดที่ติดอันดับ1ใน10แห่งของปอยเปตเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วมองจากฝั่งไทยไปเห็นชัดเจนเลยนะคะ
มองเห็นฮะเนี่ย
เนี่ยเหมือนที่เราเห็นอยู่เนี่ยคุณผู้ชม
ครับ
คนไปอยู่บนดาดฟ้าแล้วก็รอความหวังรอความช่วยเหลืออยู่ คนที่อาศัยอยู่ใกล้ๆชายแดนฝั่งไทยเนี่ยเขาสามารถบันทึกภาพบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้
นี่ครับมันไม่ไกลกันเลยคุณผู้ชมฮะเห็นไหมฝั่งไทยใครเคยไปแถวนั้นจะรู้เลยว่าอยู่ฝั่งไทยเนี่ยแถวแถวอรัญประเทศ200 เมตรมองเห็นเลยฮะ
จุดต้นเพลิงค่ะคุณผู้ชม ไฟไหม้ลุกลามมาจากชั้น 2 แล้วก็ชั้น 3 ขึ้นไปด้านบนของตึก
ครับ
หลังจากนั้นควันก็พวยพุ่งออกมาเป็นจำนวนมาก เจ้าหน้าที่ไม่สามารถที่จะเข้าไปได้เลยนะคะ เพราะว่าควันมันหนาดำจริงๆ
ครับ
แล้วเหตุเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นนั้นหลายชั่วโมงไม่สามารถที่จะควบคุมได้
โอ้โห
กลายเป็นภาพแบบนี้ค่ะ
คุณผู้ชมเห็นไหมฮะ
มีหลายคนเอาชีวิตรอด ไม่รู้จะทำยังไงแล้วตายเอาดาบหน้า
นี่ดูภาพวันนี้ที่มีการแชร์กันก็คือคนเนี่ยหนีออกไปอยู่ที่นอกหน้าต่างตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นฮะพอหนีออกไปบางคนเนี่ยถึงขนาดก็คือใช้ผ้าปูที่นอนเนี่ยคุณผู้ชมค่อยๆโรยตัวลงมาในคนที่อยู่ชั้นใกล้ๆแต่คนที่อยู่ชั้นบนไม่รู้จะโรยตัวยังไงตัดสินใจกระโดดลงมาเพื่อเอาชีวิตรอดนะฮะ
มันเป็นภาพสลดมากนะคะที่แต่ละคนเนี่ยพยายามจะหนีเอาชีวิตรอด
ครับ
เพลิงลุกไหม้หลายชั่วโมงมากค่ะคุณผู้ชมทางการกัมพูชาตอนนี้ประสานขอรถดับเพลิงแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยจากฝั่งไทยเข้าไปช่วยดับเพลิงแล้ว
ครับ
พอ ล่าสุดเนี่ยฟ้าเริ่มสางช่วงเช้าที่ผ่านมาก็ยังไม่สำเร็จกลุ่มควันก็ยังหนาแน่นแต่ว่ากู้ภัยสามารถที่จะเข้าพื้นที่ไปได้แล้วไปช่วยเหลือผู้ประสบเหตุบางส่วนเนี่ยค่ะเริ่มทยอยเข้าพื้นที่ได้แล้วแล้วคุณผู้ชมดูสภาพสิคะ
ครับ ครับ โอ้โห
มันยังไม่เหมือนจะคุกรุ่นอยู่ตลอดเวลา
แต่ว่าสภาพเนี่ยคุณผู้ชมดูสภาพเนี่ยไม่เหลือแล้วนะฮะคือภาพเหล่านี้หลายคนบอกมันแตกต่างกับคาสิโนซึ่งเป็น1ใน10คาสิโนที่เวลาเราไปที่ปอยเปตกัมพูชาเนี่ยจะต้องไปที่คาสิโนแห่งนี้ ภาพเนี้ยหลายคนบอกเฮ้ยมันใช่คาสิโนที่ฉันเคยไปหรือเปล่าเพราะว่ามันเสียหายไปหมดเลยนะฮะ
มีรายงานเบื้องต้นนะคะว่ามีผู้เสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บหลายรายรถกู้ชีพจากฝั่งไทยก็อย่างที่เราเห็นในภาพนี่เลยค่ะต้องวิ่งระดมกันข้ามเข้าไปช่วยเหลือแล้วก็ให้การรักษาปฐมพยาบาลนำคนเจ็บส่งโรงพยาบาลในอำเภออรัญญประเทศนะคะซึ่งสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้
ครับ
แนวโน้มก็ยังคงรุนแรงแล้วก็ยังไม่สามารถที่จะควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ค่ะ
นี่แหละฮะคุณผู้ชมฮะผ่านไปตอนนี้12ชั่วโมงเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนนะครับน่าจะอยากรู้ความคืบหน้าเราไปติดตามรายงานสดๆเลยนะครับคุยกับคุณพีรพันธ์ศรีสาครเป็นเจ้าพนักงานนะครับฉุกเฉินการแพทย์มูลนิธิกู้ภัยอรัญญประเทศอยู่ในสายกับผมแล้วนะครับสวัสดีครับคุณพีรพันธ์ครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณพีรพันธ์ผมถามนิดนึงตอนนี้เนี่ยถ้าดูอยู่หน้างานเราสามารถควบคุมสถานการณ์ได้หรือยังครับ
สถานการณ์ไฟก็ยังมีคุกอยู่คุกฝุ่นคุกอยู่มีเปลวไฟอยู่นะครับแต่ก็ยังคุมไว้ได้แล้วช่วงนี้คือใช้ชุด search นะครับขึ้นไปหาบนตึก
ครับ
เพื่อนำเราเพื่อพยายามที่จะอยากให้เจอผู้รอดชีวิตให้มากที่สุดครับ
ครับตอนที่ขึ้นไปบนตึกหลายคนมีรายงานหลายกระแสมากว่ามีทั้งผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตถ้าเป็นคุณพีรพันธ์ประเมินตอนนี้ตามจำนวนตัวเลขมีผู้เสียชีวิตอยู่ประมาณสักกี่คนครับ
ในที่เห็นตอนนี้ครับทั้งหมด8คนครับ
8 คนคือผู้เสียชีวิต
ใช่ครับ ใช่ครับ
มีบาดเจ็บเยอะไหมครับ
ยัง บาดเจ็บทั้งหมด ที่แรกรับข้อมูลนะครับ ทั้งหมดมัน86คนครับ
เสียชีวิต 8 บาดเจ็บ 86 ณ ข้อมูลตอนนี้นะครับ
ครับ ครับผม
ทีนี้จุดที่เราไปพบผู้เสียชีวิตเนี่ยจะอยู่ที่บริเวณไหนของตัวอาคารครับ
อยู่ในห้องโรงแรมครับตัวในห้องครับ
เสียชีวิตในห้องเลย
ครับ
ส่วนมากที่เสียชีวิตยังไงฮะถูกไฟคลอกสำลักควันหรือยังไงครับ
สำลักควันครับผม
สำลักควันแล้วเสียชีวิตตรวจสอบเป็นคนไทยหรือว่าชาวต่างชาติครับ
ครับผม ส่วนมากเป็นคนไทยทั้งหมดครับ
ที่เสียชีวิตเป็นคนไทยเกือบทั้งหมดนะฮะบาดเจ็บก็เป็นคนไทยด้วยใช่ไหมครับ
ครับส่วนมากเป็นคนไทย 90% ครับ
คนไทยอ้าววันนี้เป็นคนไทยเกือบทั้งหมดดูแล้วการควบคุมสถานการณ์ตอนนี้ควบคุมได้เข้าไปตามจุดต่างๆได้ความเสียหายของตัวอาคารถ้าเทียบเป็น 100% ตอนนี้อยู่ที่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ฮะ
ตึกอาคารสองฝั่งนะครับ 100% ผมตีไว้ว่า
ครับ
80 ทั้งหมดครับ
ไม่ไป 80% นะฮะ
ครับ
ถ้าไม่ 80% มีคนถามมาเยอะว่าอาคารเนี่ยความมั่นคงมันมีมากน้อยแค่ไหนเพราะเกรงว่าถ้าถูกไฟไหม้ 80% แบบนี้มันมีโอกาสสูงที่จะถล่มลงมาถ้าคุณพีรพันธ์ประเมินมันมีโอกาสแบบนั้นไหมฮะ
อ๋อฝั่งของคาสิโนนี่ของคาสิโนนะครับส่วนโรงแรมยังแข็งแรงนะครับที่ชุด search ตัวเนี้ยตามห้องนะครับยังแข็งแรงแต่ชุดของคาสิโนนี่ถล่มครับทั้งหมดทั้งสองฝั่งครับ
ครับ หมายความว่าตอนนี้คือตัวโรงแรมอยู่แต่ตัวคาสิโนตอนนี้ถล่มไปหมดแล้วถูกไหมฮะ
ครับผมครับ
ตอนนี้คาสิโนถล่มไปแล้วผู้เสียชีวิต 8 บาดเจ็บ 86 ส่วนใหญ่ 90% เป็นคนไทยอุปสรรคสำคัญตอนนี้คือเรื่องอะไรครับคุณพีรพันธ์ครับ
ครับ กลุ่มควันไฟนะครับโทษนะครับ ยัง
ครับ
มีอยู่ครับชุด search ทำงานยากครับ
ชุด search ทำงานยาก
เรามองไม่เห็น ใช่ครับเป็นทางแคบเป็นโรงแรมครับ
ครับ ครับต้องการความช่วยเหลืออะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ช่วงนี้ได้มีหลายหน่วยงานได้มาเยอะแล้วครับ
ครับพอมาเยอะแบบนี้ลำเลียงคนเจ็บ
ครับ
กับคนเสียชีวิตลงมาแล้วคนเจ็บนี่ลำเลียงไปไหนต่อครับ
ทางโรงพยาบาลอรัญ ครับ
ครับคือเข้าไป
ทั้งหมดสามโรงพยาบาลนะครับที่รอยติดต่อจากของพื้นที่อรัญประเทศครับ
ครับ ครับ ครับตอนนี้ทางการกัมพูชากับเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยอยู่ในพื้นที่เต็มไปหมดแล้วถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ
แต่กันพื้นที่ไม่ให้เข้าไปในส่วนที่อันตราย
ถูกต้องครับ
นี่แหละฮะเอาอย่าเบื้องต้นละขอบคุณคุณพีรพันธ์นะฮะตรวจสอบแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ไฟไหม้เสียหายไปทั้งหมดคุณนิปอนคุณผู้ชม 80% ตัวของคาสิโนถล่มลงมาแล้วเหลือแต่ตัวอาคารที่เป็นโรงแรมไม่ได้มีการถล่มแต่จำนวนผู้เสียชีวิตตอนนี้คือ8คนบาดเจ็บทั้งหมด86คนส่วนมากเป็นคนไทยนะฮะรอติดตามความคืบหน้ากันต่อครับ
วันดี สนุก ฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้